สีตาเปลี่ยน ลุคเปลี่ยน คำนี้ไม่เกินจริงค่ะทุกคน
ในที่สุดคอนแทคเลนส์ของ GLAM เขาก็ออกสีใหม่มาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็นี่ค่ะคอนแทคเลนส์นะคะ สีที่น็อตกดมานะคะ เป็น Russian Brown ค่ะ สีน้ำตาลค่ะ และจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ใส่คอนแทคอะค่ะ ก็คือตลับใส่คอนแทคนะคะ มีที่หนีบด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับน็อตเพราะน็อตทำเล็บตลอดเวลานะคะ บางทีเล็บเรายาวมันอาจจะเกี่ยวคอนแทคขาดได้นะคะ แล้วก็มันช่วยเรื่องความสะอาดด้วยค่ะ ใส่คอนแทคก็ง่ายด้วยค่ะ สวยมาก มันดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ
สีก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน็อตใส่ให้ดูนะคะ
คอนแทคเลนส์ตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์แรกแล้วก็แบรนด์เดียวในไทยนะคะ ที่มี แปด เอ็กซ์ ไฮยาลูรอนค่ะ
เหมาะกับคนที่มีปัญหาตาแห้งมากๆเลยค่ะ อันนี้น็อตลองใส่ให้ดูหนึ่งข้างนะคะ เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างค่ะ
ใครที่รู้สึกว่าเมคอัพแล้วมันยังไม่เปลี่ยนลุคนะคะน็อตแนะนำให้ใส่คอนแทคเลยค่ะคอนแทคเลนส์ของ
ค่ะ
GLAM เนี่ยมันทำให้เราแบบกลายเป็นสายฝอแบบ Russian ดูแบบผู้ดีดูแพงมากเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ